มาพี่น้อง เห็นรถอีกแล้ว น้ำมันเคียงรถนอกติ
อืมเครื่องแหก
มากินข้าว
เอา ท่านหนึ่งมันเกี่ยวกับพ่อ
<laughs> แต่ละขั้น ขั้นเพราะมันได้เป็นเป็นน้ำกัน มากินข้าวกับตากับน้องบี หนึ่งปลาดุกน้อยพี่น้อง อ่ะอันนี้ไข่ออกเนี่ย มันอุ่นบ่ท่าน
อิหยัง
ซื้อมาแต่เมื่อวานหมกปลา อ่ะจ้ะ เดี๋ยวน้องบีเปียวขากล่องก่อนพี่น้อง เอียงก็เฮ้ย
ของพ่อแล้ว ของสองพื้น
หยอดโซ่พร้อม
ของสอง
ไปส่งลูกเมื่อเช้า เอารถใหญ่ไปย่านฝน เพราะว่าจะได้ไปฮับไปส่งก่อนช่วงนี้เพิ่นจะปิดแล้วน้องไม้เหลือแต่น้องน้องอาทิตย์หน้ามั้ง
อีไม้พี่ละบอก
นี่ละปิดวันศุกร์นี่ละ เพราะว่าขั้นไปน้ำรถตาบัดนี้กลัวเพิ่นจะถึงเวลามันโดนไหมพี่น้อง
อ๋อ
แล้วก็ไปฮับไปส่งอยู่แต่ว่ามันมันเลิกไว
เลิกเร็วเลิกก่อนเวลา
เลิกเร็วเฮาก็เลยย่านเพิ่นอันนี้ย่ำย่านเพิ่นยากนำ ปะเทียเพิ่นยากเวียกเพิ่นเฮาก็เลยเดี๋ยวขอไปฮับไปส่งเอาเทอมหน้าว่ากันไหม
เลิกไป
เลยพอพาไปฮับไปส่งมื้อเช้า
เอาคิดแล้วสิ
แม่นน้องอาทิตย์หน้า มากินข้าว เออโอ้ยแล้วสิของแต่นี่ลมมึงเนี่ยผมกิ้งตึ๊บไปบาดนี้ ไปมึงไปพุ่นละโอ้ยแฮงไปใกล้อันนั้นเนาะแล้วสิไปเอาของใดบัดนี้ <laughs> เจ้าเห็นบ่นั่นพ่อ ข่อยบ่กล้าไปหยิบพร้อมเด้อบัดนี้ ปล่อยมันไว้หั่นล่ะขี้กระเดือนพี่น้อง แฮงไปอยู่ใกล้หันน้องบีเป็นคนที่บ่ถือกันนำขี้กระเดือนเด้ ไหลไหโลดเด้ นัวปะ แม่เรามัก ไปมากินข้าว แยกได้ข้างเดียว ข้าวกับตาพี่น้อง น้องบีไปต้องไปเมื่อโตครั้งนี้ครั้งนี้ว่าเป็นยัง ตัวนี้ที่เอามีท้องนี่ก็ได้ตัวพอกลางมันไหมนี่กินแล้วนี่ อืม นี่พริกผงพริกแก้ว เวิร์ดมั่วตัวหรอ
ใครเฮ็ดกับปลานี่วะ
<coughs> ไม่ใช่น้อย
อืม
อันนี้มันมีแต่ผักสิเนื้อมันอยู่ข้างเทิงสิ อีกตัวนึง ผักมันข้างใต้ อีกตัวมันน่ะ มันแข็งไปแล้วออกมาอุ่นมื้อเช้าลืม
คือน้อยแล้วเฮ็ดสลัดบ่
อืม ระวังกลางเด้อ
แล้วสลัดเฮ็ดกินเด้ยายน้อย
กลาง โตปลาดุก ตะกี้ลงกัน ไอ้หยังก็ปลาคอนเนาะไปแหวกเอาแม้ตะกี้ตัวน้อยๆซ้ำนี่ก็ปลาสลิดดำพอไงก็ไม่ไงเอาคนละไฮมันหลายตะกี้ ลงคนละไฮเลยลงคนละบวก น้ำมันมีน้ำมันมีป่าเด้ จุมือคนวานยาวานยังหลายมันได้บ่มีเนาะ อยู่หน้าเขาเห็นบ่ได้วานเลยพี่น้อง อยู่หน้าเขาบ่ได้วาน แต่ว่าเขากล้วยเขาลำเด้วานบ่ได้ มันแต่หน้าเขาเจ้าใกล้กันวานมันก็สิซึมสิหยัง
มันก็ซึมมาแล้ว
อืมมันก็เลย
บ่กล้า
ป่าขอนเลยบ่มี
อืม
เออปะ อ่อน อืม มันโตเลย ยังก็เดี๋ยวนี้ เอาน้ำบ่
บ่
ฮะ
บ่เอา
บ่เอา มันได้สมัครแล้วจนทุกอย่างแสบคนเด้ ดูด เอาตัวใหญ่
อืม
ตัวใหญ่ มันลงไส้แล้วอีกบ่บุ้งมาเศร้าพี่บ่ออกไปเอา ปลาไส้ได้นี่ อืมนวดเหรอวะ
อืม
เนาะ
เป็นบ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวเดียวเอาให้พ่อใหญ่ นอนกันมีแต่ตัวน้อยๆ มันเต้นออกตัวนึงไหมพ่อ นี่แหละสีซ้ำนี่แหละไม่เห็นอยู่หน้าประตูจนแข็ง มันเต้นออกไกลคือบ่เห็นมันบุ้ยตัวเดียว
แนว อืม
ขังน้ำมัน
ปลาดุกนาบ่คือปลาดุกเลี้ยงเด้
มันหอม
มันหอม
มันบ่แข็ง อืม นี่อย่างไก่บ่
อืม
แดดก็บ่มีเพราะสิให้ตากหมอน แต่ว่าข้อตรงหมอนเอาหมอนมาตากแดดแล้ว
ตีหมอน
ฮะ
ตีหมอนแล้วก็ตากแดด
หมอนอยู่ต่ำๆแนบก็พื้นไหมจังไรหรือว่ามันนอนแต่แกล้งทางเดียวโพด
เราอย่าพารามันกิน
ไปบ่นี่แงกบ่ได้คางเออเออคางคางนี่บ่เป็นเป็นคางเดียว
อย่าพาราบอกนอน
มันนวดมันแซ่บ อืมปลานะ ผักมันแซ่บ ผักนอกคน
เอาเพาะบ่อใหญ่หน่อยละหมู
ปลาเพาะหรือปลากด
บ่เพาะ
อืมปลาเปาะปลาเปาะระบายอยู่
อืมบ่เพาะ
อ๋อมันก็คือปลากดค่ะ
คือกันละ
เออคือหัวมันโตมัน
แม่น
นวดอยู่เด้ ไม่เห็น
ปลาเน้นมกแซ่บเนาะ
เอาหมกใส่กับพริก
อืม
ให้พริกแกง
แล้วสลัดเฮ็ดกินได้ไม่น้อย
ไม่ค่าขายกับเขาครั้งเนาะ
อืม สลัดครับ
เอาซุปบะหมี่ฝากมาว่านเนี่ย เอาไปกินนั่นนี่แซ่บได้ป่ะท่านเอาไห้ซื้อ
แซ่บแซ่บอีหลีแซ่บอยู่แม่ใหญ่เอ้ย
เอาไห้ซื้อมาว่าน
อืมแม่ใหญ่น้อยเอ้ยแซ่บอยู่ทุบน้ำอันทุบมักเติมเจ้า คอยกินอยู่
แล้วว่าเราเสียนเอากับเขามาแลกเฮ็ดแม่ท่าน
ขอบใจเด้อ
เดี๋ยวนึกถึงมาแลกเฮ็ด
ที่ฝากซุปมักเติงมาให้กิน
สำคัญเมื่อใดพ่อใหญ่อยากซุปน้ำใหม่ขั้นขั้นสื่อน้ำเหล้าสั่งว่าพ่อใหญ่บอกเต็มถุง ซุปไห้เต็มถุงเอาไปให้พ่อกินเลยว่าท่าน ซุปไห้เราขายกับเขาไหมพี่น้องก็แม่ค้าขายกับเขา มีหมองหัวโค้งมาดูกับเขาซื้อ ได้บักหลายนึง ฝนสิตกประมึง
เราบ่เห็นหน้าพอจะเตือนเลยล่ะ
ไม่ค่อยเห็นหรอก จักปีแล้วโอ้แปดสิบกว่าแล้วได้ป้าว่าหั่นป้าใครตัวเรายังกินได้อยู่หั่น
ห้วยแปดสิบห้าแปดสิบหกเลยเด้
อืมฟังเอาหลายคนสิว่า
เออ
พ่อใหญ่จักปีน้องบีบอกตามนี้เลย
แปดสิบหกปีแล้ว
แปดห้าแปดหกพี่น้อง
เออแปดสิบหกปีนี่เต็มเต็มเลยนี่
อืม
ปีใหม่นี่ มกราแปดสิบหกเต็มปั๊บเลย
แปดห้าแปดหก
อืม
ที่พี่น้องถามมาน้องบีต่อไปนั่นล่ะว่าพ่อใหญ่จักปี
ไล่เบิงไล่เบิงเด้อ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
ขั้นขั้นเป็นไงอยู่ก็น่าจะประมาณ แปดสี่แปดหาบ่ย่าย
แปดสี่
ประมาณเนี่ย
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พอเกิดวันพฤหัสเดือนสิบสอง
พ่อสอ
พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
อืมนักแซ่บๆเนาะโอ้ย ปวดทรมานก็เขาก็เป็นไง ทั้งดึงทั้งหมก แงกแงกได้บ่เต็มที่ขออภัยพี่น้อง อืมแต่ก้อนมื้อเนี่ย แซ่บๆน้ำกันเนาะเป็นเขากับหนึ่งทั้งหนึ่งทั้งหมกน้ำกันมื้อนี้สวัสดีจ้าพี่น้อง